พอเขาได้ขึ้นไปยืนบนบัลลังก์ศาลที่ใช้ไต่สวนนะคะ เขาก็ทำการประกาศออกมาอย่างภาคภูมิใจว่าเขานี่แหละ คือมนุษย์หมาป่าตัวจริงเสียงจริง และยังรับสารภาพอีกด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยได้กินเนื้อมนุษย์ไปแล้วหลายคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับMEMINDนะคะ กับลึกลับสุดสัปดาห์ อี พี ที่สี่ใช่แล้วค่ะ ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้เราจะมาพบกันในรายการประจำนั่นก็คือลึกลับสุดสัปดาห์กันนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ได้รับผลการตอบรับค่อนข้างดีจากปกคลิปรูปนางเงือก <laughs> เพื่อนๆแบบทักกันมาแบบ เอ้ย อันนี้คือเหงาใช่ไหม ไม่มีใครแกล้งถึงขั้นแบบต้องมานั่งแกล้งตัวเองแล้ว คำตอบก็คือใช่ค่ะ โอเค เรามากลับเข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่า เราอะมักจะเคยได้ยินได้เห็นเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าทั้งในภาพยนตร์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ตัวละครที่มีชื่อว่าลีมัสจอห์นลูปิน แล้วก็ในละครโทรทัศน์ ละครเวที หรือแม้กระทั่งนิทานเรื่องเล่าต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เรื่องพวกนี้ที่เราได้ยินมาเรามักจะเกิดคำถามที่ว่า แล้วมนุษย์หมาป่ามีจริงไหม หากมองย้อนกลับไปในช่วงยุคกลางของยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆ นานาเนี่ยมากมาย โดยเรื่องของมนุษย์หมาป่านะคะ ก็เป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมานานแล้วก็เชื่อกันอย่างจริงๆจังๆว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริง เป็นพวกเดียวกับพวกแม่มด ผีดูดเลือดหรือว่าซาตานนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเล่าไปถึงความเชื่อในสมัยยุโรปนะคะ มายขออนุญาตพาท่านผู้ชมเนี่ยย้อนกลับไปถึงตำนานโลกที่เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือตำนานสมัยกรีกนั่นเองค่ะ โดยตำนานของกรีกนั้นนะคะ มีเรื่องเล่าว่าเคยมีมนุษย์ที่กลายร่างเป็นหมาป่าได้ แต่ในที่นี้นะคะก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามันมาจากการถูกสาปโดยมนุษย์คนแรกนะคะที่ถูกแปลงร่างให้กลายเป็นหมาป่านะคะ ก็คือกษัตริย์ไลเคออนแห่งอาเคเดีย ซึ่งตำนานเล่าว่าเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายแล้วก็มีนิสัยชอบเสวยเนื้อมนุษย์นั่นเองค่ะ มิหนำซ้ำนะคะ ตัวเองยังไม่พอ ยังบังอาจนะคะ สังหารโอรสของตัวเองเนี่ยนำเนื้อมาปรุงเป็นอาหารถวายแด่มหาเทพที่ชื่อว่าเทพเจ้าซุดซึ่งแน่นอนค่ะ ซุดที่เป็นถึงตำนานระดับมหาเทพเนี่ย พอได้ทราบได้รับเครื่องเสวยตรงนี้ค่ะ ก็รู้สึกพิโรธเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ได้ทำการสาปกษัตริย์ไลเคออนให้กลายเป็นหมาป่า ผู้ที่ศึกษาตำนานกรีกส่วนใหญ่นะคะ เขาก็ถือว่าไลเคออนเนี่ยแหละค่ะ เป็นต้นกำเนิดของมนุษย์หมาป่าครั้งแรกของโลก เรากลับมาที่ยุคกลางของยุโรปนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติมากมายเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งนะคะ วิทยาศาสตร์ การแพทย์อะไรต่างๆในยุคนั้นน่ะ มันยังคงไม่มีความเจริญก้าวหน้าค่ะ ทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยมีความกลัวในสิ่งต่างๆที่ตัวเองเนี่ยหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ทำให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่อื้ออึงกันไปทั่วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะมีผู้คนมากมายนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วก็เป็นพวกที่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเมื่อกลายร่างแล้วนะคะ ร่างกายของเขาเนี่ยก็จะมีขนปกคลุมรุงรังไปทั่วร่างกาย และก็มีพละกำลังที่มากมายมหาศาลรวมถึงโสตประสาทที่ว่องไวผิดกับมนุษย์ทั่วไปค่ะซึ่งถ้าหากว่าเป็นเพียงแค่การกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงอะไรเงี้ย เป็นเพียงเท่านี้คงไม่เดือดร้อนใครถูกไหมคะ แต่ว่ามากกว่านั้นค่ะ ที่มันทำให้ผู้คนเนี่ยต่างหวาดกลัวมนุษย์หมาป่าจนไม่กล้าออกจากบ้านในยามวิกาล นั่นก็คือมนุษย์หมาป่าชอบแอบซุ่มทำร้ายผู้คนค่ะ และเหยื่อของมันนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงสาวๆสวยๆเนี่ยแหละ ที่เรียกได้ว่าเป็นเหยื่ออันแสนวิเศษของมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่านะคะ ชอบขย้ำแล้วก็ฉีกเนื้อดูดเลือด พูดง่ายนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครโชคร้ายเดินไปจ้าเอกับมนุษย์หมาป่าเนี่ย เรียกได้ว่าทางเลือกเนี่ยคงไม่ค่อยมีให้เลือกสักเท่าไหร่ นอกจากตายสถานเดียวค่ะ พอมีตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการที่มีมนุษย์หมาป่ามาทำร้ายผู้คนไล่จับฉีกเนื้อชาวบ้านกินเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะจะต้องมีบุคคลที่เป็นผู้คิดค้นวิธีกำจัดมนุษย์หมาป่า ซึ่งวิธีกำจัดมนุษย์หมาป่าเท่าที่ไปหามานะคะ เขาบอกว่ามีอยู่สองวิธีด้วยกันค่ะ นั่นคือหนึ่งก็คือการปลิดชีวิตด้วยกระสุนค่ะ กระสุนที่ใช้จะต้องไม่ใช่กระสุนธรรมดาทั่วไป แต่จะต้องเป็นกระสุนที่ทำจากโลหะเงินเท่านั้น ซึ่งจะต้องยิงเข้าไปที่หัวใจของมนุษย์หมาป่าค่ะ เช่นเดียวกันกับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ต้องใช้ดาบแทงเข้าไปให้ทะลุตรงขั้วหัวใจของมนุษย์หมาป่า จึงจะสามารถฆ่าชีวิตของมนุษย์หมาป่าได้ ส่วนในสังคมนะคะที่มีระเบียบขึ้นมาหน่อยเนี่ย เขาก็จะจัดการด้วยการลากบุคคลที่คาดว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่านะคะ ลากคอขึ้นศาลเพื่อไปไต่สวนแทนค่ะ หนึ่งในผู้ที่ถูกลากขึ้นไปไต่สวนบนศาลนะคะ และก็กลายเป็นคดีที่โด่งดังที่สุดก็กรณีที่เกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ ในหมู่บ้านเซนสวอร์นะคะ ที่จู่ๆเนี่ยก็มีหญิงสาวหายไปหลายรายเลย หรือมีบางรายเนี่ยรอดมาได้นะคะ ก็กล่าวหาว่าเขาเนี่ยถูกโจมตีจากมนุษย์หมาป่า และจากการสอบสวนอย่างหนักนะคะ ก็มีการจับกุมตัวนะคะ ผู้ต้องสงสัยที่เป็นเด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปี ชื่อชองกาเย่พอเขาได้ขึ้นไปยืนบนบัลลังก์ศาลที่ใช้ไต่สวนนะคะ เขาก็ทำการประกาศออกมาอย่างภาคภูมิใจว่าเขานี่แหละ คือมนุษย์หมาป่าตัวจริงเสียงจริง และยังรับสารภาพอีกด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยได้กินเนื้อมนุษย์ไปแล้วหลายคนค่ะพ่อหนุ่มคนนี้เขาก็ได้ให้การว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นหมาป่าได้ โดยใช้ยาวิเศษนะคะ ทาที่บริเวณผิวหนัง แล้วก็ใส่เสื้อคลุมที่เป็นหนังสุนัขจิ้งจอกที่มีคนให้เขามาค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีคนมากมายนะคะ ที่เขาเชื่อว่าไอชองกานิเย่เนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าแง่ๆแต่ศาลค่ะตัดสินว่าเขาเนี่ย เป็นโรคจิตที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ เพราะว่าถูกซาตานเข้าสิงนะคะ และบทลงโทษของเขาก็คือการส่งเขาไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ตลอดชีวิต ในระหว่างที่ชองกานิเย่อยู่ที่นั่นนะคะ ก็แสดงอาการเหมือนกับหมาป่าทุกอย่างเลย ด้วยการที่เที่ยวคลานเดินไปทั่วๆหาสิ่งสกปรกหรือเครื่องในสัตว์ที่อยู่แถวนั้นมากินนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอเนี่ย เขาก็จะรีบสวาปามโซยเครื่องในสิ่งสกปรกเหล่านั้นเข้าไปทันทีนะคะ ภายหลังนะคะ มีบุคคลต่างๆเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเขาเนี่ย ก็พบว่าชองกานิเย่เนี่ยเขากลายเป็นคนบ้าอย่างสมบูรณ์ไปแล้วค่ะ ส่วนตัวมายนะคะ มายคิดว่าแท้จริงแล้วนะคะ คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าในยุคนั้นน่ะ เขาแค่ป่วยค่ะ ป่วยในที่นี้นะคะ โรคที่เป็นไปได้เท่าที่มายคิดเนี่ยมีสองโรคด้วยกันค่ะ โดยโรคแรกนะคะ ก็จะเป็นความผิดปกติทางร่างกายที่มีชื่อว่า Hypertrichosis นะคะ โดยโรคนี้นะคะ ก็เป็นเกิดจากพันธุกรรม รหัสของพันธุกรรมที่มีความผิดปกติ ส่งผลทำให้ร่างกายนะคะ มีขนขึ้นเยอะปกคลุมไปทั่วร่างกายเลย ถ้าจะสังเกตเห็นชัดๆนี่ก็คือบริเวณใบหน้านะคะ ที่จะมีขนขึ้นเต็มไปหมด รวมถึงคิ้วที่ดกหนาแล้วก็ชนกันนะคะ ซึ่งบริเวณใบหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุด โดยโอกาสเกิดโรคนี้นะคะ เกิดขึ้นหนึ่งในล้านคนเท่านั้นค่ะ ส่วนโรคที่สองนะคะ ก็คือเป็นโรคทางจิตนะคะ ชื่อว่า Lycanthropy ค่ะ โดยผู้ป่วยนี้นะคะ ก็จะมีอาการคลุ้มคลั่ง แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าออกอาละวาดไปทั่ว สุดท้ายแล้วนะคะ ผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะ ก็เอนเอียงไปที่การที่มนุษย์ในยุคนั้นนะคะ มีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย แล้วก็ทางด้านจิตใจ ทำให้มันแบบว่าผู้คนเหล่านั้นนะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยไอเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าแน่ๆ ในปัจจุบันค่ะ มนุษย์ครึ่งสัตว์อาจเกิดขึ้นได้จริงๆ มนุษย์ครึ่งสัตว์คืออะไรก่อนอื่นเลยก็ยกตัวอย่างพวกจำพวกเงือก นรสิงห์ เซนทอร์ อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือมีส่วนหนึ่งที่เป็นมนุษย์กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสัตว์ คือล่าสุดนะคะ มันมีการทดลองเมื่อในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีข่าวเปิดเผยมาว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ เขาได้ยกเลิกห้ามสร้างสัตว์เลี้ยงตัวอ่อนครึ่งคนครึ่งสัตว์ เพื่อเปิดให้มีการทดลองวิธีการรักษาโรคปลูกถ่ายสเต็มเซลล์หรือสัตว์ที่มีอวัยวะบางส่วนเป็นมนุษย์ค่ะ ให้เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เขาได้มีการระงับการทดลองในลักษณะนี้ไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ คือการทดลองนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ของมนุษย์เนี่ยเข้าไปในตัวอ่อนของหนูค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าไปฝากครรภ์ในสัตว์อุ้มบุญ โดยการทดลองนี้นะคะ เขาก็หวังว่าตัวอ่อนเนี่ยจะนำสเต็มเซลล์ที่เราปลูกถ่ายลงไปเนี่ยเอาไปสร้างเซลล์ของมนุษย์เป็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของมันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นนี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในสังคมของญี่ปุ่นค่ะ โดยมีออกมาสองฝ่ายมาแสดงความคิดเห็นด้วยกันนะคะ โดยฝ่ายแรกเนี่ยคือจะเป็นฝ่ายที่เห็นด้วย โดยเขามองว่าอาจจะเป็น หนทางนำไปสู่การสร้างอวัยวะเทียมอะไหล่ของมนุษย์ที่มีคุณภาพในการรักษาโรคค่ะ ซึ่งฝ่ายที่ค้านนะคะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันขัดต่อหลักจริยธรรมศีลธรรมนะ มันเป็นการนำสัตว์มาทรมาน ซึ่งก่อนที่การทดลองมันจะสำเร็จเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีสิ่งมีชีวิตเอ่อที่เขาแบบว่าสังเวยชีวิตให้กับการทดลองนี้มากมายกว่าจะเป็นผลสำเร็จออกมาชิ้นหนึ่ง อันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะคะ ซึ่งเหตุผลนี้เองนะคะ ส่งผลให้ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยมีการระงับหรือสั่งห้ามการทำทดลองลักษณะนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ก็คือเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าที่มารวบรวมมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องมายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย